สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกว่าท่าเรือ จะออกจับปลากระตะปลาจิงช่างมันยังเคยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ประกาศว่าเป็นลม ลูกจะได้ไปไหมเนี่ย ลมหนาวลมหนาวพี่น้องเอ้ยลมตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> มาถึงท่าเรือแล้ว ไม่ อาจจะหลบบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยไม่มี คลื่นเป็นลมมาเนี่ย เป็นลมเป็นคลื่นแล้วต้องหลบบ้านเปล่าเนี่ย มาถึงแล้วเรือออกไม่ได้พี่น้องเอ้ยลมมัน แรงลมแข็งลมแรง ลมแรงลมแข็ง มาแล้วก็หลบบ้านเปล่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยการทำเล แล้ววันไหนลมแข็งลมแรงก็ออกลมแรงก็ออกไม่ได้ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือลมหนาวลมเหมันก็ว่า <laughs> ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน มันคิดถึงบ้านเรา เลยนี่ <laughs> จอดกันเป็นแถวมาแล้วพี่น้องเอ้ยออกไม่ได้ ออกไม่ได้ก็หลบบ้าน ก่อนถึงมาใหม่ นี่แหละ นก ออกไม่ได้ก็หลบบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่มีใครมานี่ ท่าเรือก็สวยงามพี่น้องเอ้ยเขามาตกเบ็ดตกอะไร เออมาท่องมาเที่ยวก็มาได้มาทางเรือ มาทางบางโลงจะมาเกาะยาวมาบางโลงมาสปัมมาท่าเรือเตือนสินในเมืองภูเก็ต ก็มาเกาะยาวบ้านเราได้มาจากกระบี่ก็มาได้ มาลงเรือท่าเลนที่กระบี่ มาเที่ยวกันพี่น้องเอ้ยน่าท่องเที่ยวและ บรรยากาศธรรมชาติดีๆพี่น้องเรือรับส่งไป เช้าเย็นกลับก็ได้จะมาจากภูเก็ต มาแต่ภูเก็ตเช้าๆแล้วก็มาเที่ยว บ่ายห้าโมงเย็นค่อยหลบก็ได้ไปภูเก็ตมีเรือ รับส่งมีเรือไป ไปเรือไปไม่เหมือนสมัยก่อนพี่น้องเอ้ยทุกวันนี้มันทันสมัยเรือแพเรือเพอก็มี จะมารถยอกรถยนต์รถส่วนตัวก็มาได้ เป็นขี้หยะเลย ว่ารถบัสเปล่าๆอันนี้ มาเที่ยวแล้วก็มากินข้าวยำขนมจีน <laughs> เที่ยวประเพณีบ้านบ้านของเขา ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้นะครับช่องทำมาหาแดกสวัสดีครับ